และนี่ก็คือการบริการรถอาบน้ำ Grooming Delivery ของร้านกัปตันควิน Paradise นะครับ บ้านคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนเราจะไปหาถึงที่เลย ขอแค่เป็นกรุงเทพหรือปริมณฑลก็ได้ครับ เอิมอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนเพิ่งเล่นน้ำเสร็จเอาขึ้นมาอาบน้ำใหม่บนรถนะครับ นี่ข้างบนก็จะมีอ่างขนาดมาตรฐานเหมือนที่ร้านเลยนะครับ ด้านนอกเราก็จะทำให้เป็นกระจกใสๆ ให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเห็นลูกๆของเราได้ทุกขั้นตอนเลย น้องแมวเราก็รับนะ อันนี้เป็นน้องแบร์พันธุ์ Old English Sheep Dog นะครับ น่ารักมาก อันนี้เป่าขนอย่างเดียวเนี่ยไปสองชั่วโมงอย่างต่ำนะครับผม คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนที่ร้านหมดเลย อุปกรณ์เป่าขนเอยอ่างเอยทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ ราคาเท่ากันเป๊ะ แล้วก็อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมายืนให้กำลังใจน้องได้นะครับ อันนี้น้องเชอแตมแม่น้องจุ๊มเม่งนะ น่ารักมาก น้องนิ่งมากเลยครับ วันนี้น้องทำโคลนสปาจากทะเลสาบเดดซีประเทศจอร์แดนนะครับ ช่วยดีท็อกเส้นขนให้สะอาดหมดจดลดกลิ่นสาบและที่สำคัญเนี่ยหลังทำขนจะดูสะอาดมากๆเลยครับ เราก็จะพอกพอกให้ทั่วตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็รอ ยี่สิบ นาทีล้างออกให้สะอาด เออ อันนี้น้องอุ๋งอุ๋งน่ารักมาทำ relaxing aroma spa นะครับ ช่วยเรื่องความผ่อนคลายลดกลิ่นสาบ ส่วนอันนี้จะเป็น feel คุณแม่เหอลูกนะครับผม น้องทำสปาขนขาวให้ขนสว่างกว่าเดิมนะ เออลูกจ๋ามองมามีมองมามีหน่อย ใครสนใจเรียกใช้บริการก็ทักไลน์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ at sign Queen Paradise มีแอดด้านหน้านะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด พวกเรายินดีให้บริการครับ